เมื่อก่อนข้าทำเตาหลอมแห่งการทำลายล้าง แต่ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์แล้ว หากโลกภายนอกรู้ว่าข้าได้ฆ่าผู้อาวุโสในอาณาจักรม่วง ด้วยการฝึกฝนของข้าในอาณาจักรก่อกำเนิด ข้าเกรงว่าจะไม่สามารถอยู่อย่างสงบสุขได้แน่ ถึงเวลาออกเดินทางแล้ว หวังลุย ท่านอา ท่านพ่อตา ข้าอยู่ที่นี่ อย่าหวูเจ้านั่นไม่ได้ทำลายเจ้าใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ชายชราจากศาลาโอสถไล่ตามข้าอย่างใกล้ชิดเกินไป และในที่สุดข้าก็กำจัดเขาทิ้งได้ เจ้าโยนเหยาหวูออกไปแล้วหรือยัง แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บจากชิงเอ๋อ แต่ชายชราคนนั้นก็น่าจะอยู่ในระดับอาณาจักรม่วงเช่นกัน ครึ่งหนึ่งของร่างกายชายชราเกือบจะถูกฝังในดิน เป็นเรื่องผิดปกติที่ข้าไม่สามารถกำจัดเขาไปได้ ว่าแต่แม่ยายของข้าและหนิงหนิงเป็นยังไงบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นกับพี่สะใภ้ของข้าด้วยทักษะของนาง แม้ว่านางจะไม่สามารถเอาชนะเจ้าหยานได้ แต่ชะตากรรมของเจ้าหยานก็ตกอยู่ในอันตราย ไม่ ตอนนี้ข้าไม่สามารถรู้สึกถึงเหยาหวูได้แล้ว เป็นไปได้ไหมว่าเหยาหวูถูกเจ้าเด็กนี่จัดการไปแล้ว บางทีข้าอาจจะคิดมากไป หวังลุ่ยอยู่ในอาณาจักรก่อกำเนิดเท่านั้น เหยาหวูก็อยู่ในอาณาจักรม่วง มีช่องว่างระหว่างสองอาณาจักรใหญ่เกินไป ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะข้ามอาณาจักรเพื่อฆ่าเขา คฤหาสน์ตอนกลางคืน นายน้อยท่านทำให้ข้ากลัวแทบตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้ากลับมาอย่างปลอดภัยแล้ว เสี่ยวถานอย่าร้องไห้นะ ข้าบอกเจ้าไปกี่ครั้งแล้ว ว่าเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ดื่ม เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ดื่มในงานแต่งของลูกสาวของเจ้า โอ้ยโอ้ยเจ็บ เมียจ๋าเบามือหน่อยสิ เออ ลูกสาวของข้าอิจฉางั้นเหรอ ไม่นะท่านแม่ มันเป็นแค่การแต่งงานของตระกูล ข้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนี้ ท่านแม่ก็ ฮ่าฮ่าฮ่า หวังลุ่ยได้พบกับแม่ยายแล้ว ขอบคุณท่านมากสำหรับความช่วยเหลือของท่านในคืนนี้ อุ๊ย ลูกเขยของข้าหล่อมาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่สาวชายคนนี้จะชอบเจ้ามาก ค่ะ ข้าไม่ ท่านแม่ข้าขอตัวกลับก่อน หลิงเอ๋อก็เป็นเช่นนี้แหละ นางยังเป็นเด็กและถูกข้าตามใจ ดูแลเขาด้วยนะในอนาคต ไม่ต้องกังวลท่านแม่ หวังลุ่ยผู้นี้จะไม่ทำให้แม่นางหนิงผิดหวังอย่างแน่นอน ณ ห้องปรุงโอสถ นี่คือทรัพย์สินของชายชราเหยาหวู อย่าทำให้ข้าผิดหวัง นี่มัน มีหินวิญญาณระดับสูง200ก้อน นักเล่นแร่แปรธาตุคนนี้รวยมาก และเตาปรุงยานี้แม้ว่าจะด้อยกว่าเตาปรุงยาของจางชิงซวนในชีวิตก่อนของข้ามาก แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าขยะในห้องเล่นแร่แปรธาตุของตระกูลหวังมาก หญ้าพีคาน หญ้ามังกรขี้เมา ผลไม้สีแดง ผลไม้นางงู สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของดี ถึงเวลาทำยาอีกหม้อแล้ว ไฟจงมา เนื่องจากข้ามีเงินในกระเป๋ามากมายในตอนนี้ มาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและสร้างหม้อใหญ่กันเถอะ3 ชั่วโมงต่อมา จงออกมา ทานสวรรค์นี่มัน เมื่อดูจากที่ตั้งแล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับวังลุยคนนั้นหรือไม่นะ ในโลกนี้ 10,000 ปีต่อจากนี้ทานสวรรค์จะปรากฏก็ต่อเมื่อน้ำอมฤตระดับสวรรค์ได้รับการขัดเกลา แม้ว่าสิ่งที่ข้าขัดเกลาในครั้งนี้จะยังไม่ถึงระดับน้ำอมฤตระดับสวรรค์แต่ก็อยู่ไม่ไกลนัก มาแล้วมาแล้ว